เครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ทุกท่านทุกคนในเวลาพักผ่อนของ FC หลังเวลาเลิกงานนะครับ ในค่ำคืนสำคัญนี้นะครับ ผมรีวิวพระเครื่องรายการสำคัญนะครับ รายการนี้และเป็นพระเครื่องที่เรียกว่าเข้มขลังด้วยพุทธคุณมากๆนะครับ ผมขออัญเชิญองค์บูรพาจารย์นะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งเป็นองค์บูรพาจารย์ที่เป็นที่นับถือเลื่อมใสศรัทธาสักการะมากๆของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ และจะเรียกว่าทั่วทุกภาค และก็ทั่วทุกมุมโลกก็ว่าได้ เพราะท่านเป็นองค์เกจิที่นะครับอยู่มานานและยิ่งด้วยบารมีนะครับที่เข้มขลัง และท่านมักนิยมนะครับเหรียญของท่านนั้นนิยมที่จะคู่กันกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้น ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งองค์หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่าหรือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั้น เป็นองค์บุรพาจารย์นะครับ องค์เกจิที่ได้รับความนับถือมาก ผมขออนุญาตนะครับที่จะวางกล้องนะครับให้อยู่ตรงหน้าองค์หลวงปู่นะครับ เพื่อให้ FC ได้ชมบารมีองค์หลวงปู่แล้วก็ต้องขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดนะครับวิดีโอในค่ำคืนนี้ในเบรกสำคัญในช่วงพักผ่อนของ FC นะครับ และหลังจากนั้นพอ FC เข้ามารับชมพร้อมๆกันแล้วนะครับ ผมก็จะนะครับให้ชมรายละเอียดทั่วองค์พระนะครับ องค์นี้ซึ่งเป็นรูปหล่อขององค์หลวงปู่ศุขนั่นเองนะครับ แต่ผมวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดในเวลานี้นะครับ ตามที่ผมให้ FC ได้ชมบารมีขององค์บูรพาจารย์นะครับ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ นะครับ ยกและหมุนองค์ท่านขึ้นมาให้ FC ได้รับชมใกล้ๆ นะครับ รูปหล่อขององค์หลวงปู่นั้นเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อปูนปลาสเตอร์นะครับ แต่ว่านะครับเก่าแก่มากๆ นะครับ และก็มีการปิดทองตรงสังฆาฏิองค์หลวงปู่ด้วยตามที่ FC เห็นนะครับ ผมค่อยๆ หมุนนะครับ ค่อยๆ พลิก ค่อยๆ จับขึ้นมาด้านล่างนะครับ ตรงหน้าองค์หลวงปู่ ด้านใต้ฐานนี้จารึกข้อความหลวงปู่ศุข มีอักขระยันต์อยู่สองด้านเป็นยันต์อุขึ้นด้านบน และมีลวดลายของฐานองค์หลวงปู่ที่เก่าแก่เข้มขลังและคลาสสิกมากๆ นะครับ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ ผมขออนุญาตยกองค์หลวงปู่ขึ้นมาให้ชม แล้วก็ค่อยๆ หมุนไปตามฐานด้านล่างนะครับ หมุนไปนะครับด้านล่าง FC จะเห็นว่าเก่าแก่เข้มขลังมากๆ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่นะครับ องค์บูรพาจารย์ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทนะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆ และด้านหลังขององค์หลวงปู่นะครับ ด้านหลังขององค์หลวงปู่เป็นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ แล้วก็ฉายไฟลงมาที่ด้านหลังนะครับ มีรัดประคตนะครับ ซึ่งผูกไว้ตรงเอวองค์หลวงปู่ ซึ่งเป็นหลวงปู่ห่มคลุมนะครับ เป็นการห่มแบบอยู่ภายในอารามนะครับ อยู่ในอารามก็คือไม่ได้ห่มคลุมทั่วทั้งองค์ท่านนะครับ และก็หมุนไปรอบๆ ด้านหลังนะครับ หมุนไปรอบๆ ด้านหลัง สุดยอดเข้มขลังนะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่มีความเข้มขลังและเก่าแก่มากๆ ด้วยบารมีของหลวงปู่ จริงๆ ผมนะว่าจะลงสีทองใหม่ แต่ว่าผมนะครับให้อยู่ในสภาพความเก่าแก่และเข้มขลังแบบนี้ดีกว่า ผมก็เลยไม่ลงนะครับ ด้วยบารมีองค์หลวงปู่ท่านคุ้มครองรักษา FC ผมทุกท่านอยู่แล้ว แล้วก็ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ในองค์ท่านอยู่แล้วนะครับ โดยปกติการจัดสร้างองค์หลวงปู่นะครับ เหรียญสำคัญและวัตถุมงคลจะสร้างคู่กับ เหรียญของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งในช่องของเรานั้นมีผู้เปิดแบ่งบูชาไปหลายท่านแล้วนะครับ ผมได้เปิดแบ่งให้หลายท่านแล้วนะครับ ในช่องของเราเป็นที่นิยมมากๆ นะครับ วัตถุมงคลองค์หลวงปู่ศุขทุกรายการได้รับความนิยม และมีความเข้มขลังด้วยบารมี และพุทธคุณองค์หลวงปู่นะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามารับชม ผมฝากให้ช่วยกดแชร์นะครับ กดวิว และเช็ครีวิวนะครับ ส่งต่อบุญไปให้กับ FC ท่านอื่นๆ ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมทีหลัง สำหรับท่านที่เข้ามารับชมไม่ทัน เดี๋ยวหลังจากที่ผมสตรีมนะครับ ในไลฟ์นี้แล้วนะครับ ท่านสามารถรับชมและรับฟังรายละเอียดของนะครับ การไลฟ์นี้ที่เป็นแบบรูปแบบของวิดีโอได้นะครับ ต้องขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญ วัตถุมงคลของช่องเราทุกรายการ ผมขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขสมหวังร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ทั้งหน้าที่การเงินการงาน ความรัก ความร่ำรวยนะครับ จงมีอายุนะครับ มั่นขวัญยืนนะครับ ด้วยบารมีองค์หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ท่านจะได้คุ้มครองป้องกัน FC ผมทุกท่านให้มีความสุขนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ FC ได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับในไลฟ์นี้นะ ผมต้องขอลา FC ท่านไปก่อน ไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะครับ ฝากชมวิดีโอนะครับ ฝากชมคลิปวิดีโอที่ผมสตรีมนะครับ เรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่รับชมไม่ทัน ก็รับชมเป็นแบบสตรีมนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะหมุนรอบๆ องค์หลวงปู่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ FC ได้ชมบารมีของท่านอย่างใกล้ๆ นะครับ และก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยบารมีองค์หลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า องค์บูรพาจารย์จังหวัดชัยนาท สายภาคกลางที่เข้มขลังนะครับ พุทธคุณของพระเครื่องสำคัญของท่านเชื่อว่าครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ ท่านเป็นที่นะครับเคารพนับถือศรัทธาสักการะของพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศทั่วทุกภาค โดยเฉพาะภาคกลาง และแทบจะทั่วทุกมุมโลกก็ว่าได้นะครับ ท่านมีลูกศิษย์มากมายนะครับ องค์บูรพาจารย์องค์นี้เป็นที่นับถือมากๆ ผมขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆ นะครับ ที่ช่วยส่งบุญขยายบุญต่อไปยัง FC ท่านอื่นนะครับ ผมขอบุญบารมีจากองค์หลวงปู่ช่วยคุ้มครองป้องกันภัย FC ผมทุกท่าน ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านมีโชคลาภนะครับ ร่ำรวยเงินทองมั่งคั่ง มั่นคงร่ำรวยนะครับ เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความรัก ความมั่นคง ความสุขนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณนะครับ